ทำไมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถึงเลือกจาดอนซานโชมากกว่าแจ็คกรีลิชครับ ขออนุญาตออกตัวตรงนี้เลยนะครับว่าผมไม่ได้เปรียบเทียบว่าใครเก่งกว่าใครนะครับ แต่ว่าเราจะมาพูดกันตามความเห็นส่วนตัวของผมนะครับ ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งว่านี่คือความคิดเห็นส่วนตัวของผม ถ้าเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เหมือนกันนะครับเพื่อนๆ ก็เรียกได้ว่าเป็นมหากาพย์ข้ามปีกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับดีลของจาดอนซานโชฮะ อย่างที่เราทราบกันดีครับ เรามีข่าวกับจาดอนซานโชเนี่ยตั้งแต่ซัมเมอร์ฤดูกาลที่แล้วแหละครับเพื่อนๆ แต่จนแล้วจนรอดครับในฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยเราไม่สามารถปิดดีลซานโชได้ เนื่องจากการคุยกันระหว่างสโมสรเนี่ยมันไม่ลงตัวครับในส่วนของเรื่องค่าตัวที่ดอร์ทมุนด์ตั้งไว้ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านยูโร ซึ่งมันก็ถือว่าเป็นราคาที่สูงเอามากๆสำหรับในช่วงโควิดเมื่อฤดูกาลก่อนครับ แต่ตอนนี้ฮะเราเข้าใกล้ความเป็นจริงมากขึ้นครับหลังจากที่สื่อ tier หนึ่งหลายๆสื่อเนี่ยรายงานตรงกันว่ายูไนเต็ดเนี่ยสามารถตกลงกับดอร์ทมุนด์ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเหลือเพียงแค่การเจรจาขั้นตอนเล็กๆน้อยๆอีกไม่กี่วันข้างหน้า ซึ่งตรงนี้สื่อ tier หนึ่งหลายๆสำนักเนี่ยรายงานตรงกันหมดครับ ทีนี้เรามาดูครับเหตุผลที่ยูไนเต็ดเลือกจาดอนซานโชมากกว่าแจ็คกรีลิชฮะในมุมมองส่วนตัวของผมเนี่ยผมมองว่าจาดอนซานโชเนี่ยเป็นปีกซ้ายและปีกขวาธรรมชาติครับเขาเล่นได้ทั้งสองตำแหน่งเลย โดยเฉพาะปีกขวาเนี่ยเป็นตำแหน่งที่ยูไนเต็ดกำลังขาดอยู่เลยครับเพื่อนๆในฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเห็นได้เลยครับว่าวานบิสซาก้าเนี่ยเติมเกมรุกทั้งขึ้นทั้งลงทั้งรับทั้งรุกบ่อยมาก แน่นอนครับการได้ปีกขวาเพิ่มเข้ามาเนี่ยมันจะทำให้เรามีมิติทางด้านขวาเพิ่มมากขึ้นครับกลับมาที่แจ็คกรีลิชครับแจ็คกรีลิชเนี่ยเขาเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกใช่ไหมฮะและที่สำคัญครับอีกหนึ่งตำแหน่งที่เขาค่อนข้างถนัดนั่นก็คือปีกซ้ายหรือกองหน้าทางฝั่งซ้ายสไตล์การเล่นของเขาครับถ้าได้เล่นทางฝั่งซ้ายเนี่ยเขาจะลากแล้วก็ตัดเข้าในแล้วก็ปั่นโค้งครับซึ่งประตูแนวนี้เนี่ยเคยเกิดขึ้นกับทีมเรามาแล้วหลังจากที่เขาเคยปั่นโค้งใส่ เด เค อาร์ แฟนผีก็น่าจะจดจำได้ดีครับลูกนี้มันทำให้เราเห็นครับว่าเขาเนี่ยถนัดเกมรุกทางฝั่งซ้ายและถ้ามองกลับมาครับในตำแหน่งปีกซ้ายของเราเนี่ยก็มีมาคัสแรชฟอร์ดยืนเป็นตัวหลักอยู่แล้วครับการที่จะซื้อแจ็คกรีลิชมาในราคาเกือบร้อยล้านปอนด์เนี่ยคุณต้องการันตีตำแหน่งตัวจริงให้เขาด้วยถูกไหมครับจะให้เขามาสลับตำแหน่งกับมาคัสแรชฟอร์ดก็ใช่เรื่องครับหรือถ้าจะเอาแจ็คกรีลิชไปเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกครับสลับกับบรูโน่เฟอร์นันเดสแล้วก็ถอยบรูโน่ลงมาให้ต่ำลงหรือเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกคู่กับบรูโน่อย่างที่สองเนี่ยน่าสนใจนะครับการเอากรีลิชยืนเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกคู่กับบรูโน่แต่หัวใจหลักสำคัญของแผนนี้ครับคือการมีมิดฟิลด์ตัวรับที่เชื่อใจได้ครับเพราะฉะนั้นเท่ากับว่านอกจากเราจะซื้อกรีลิชแล้วเราจะต้องซื้อมิดฟิลด์ตัวรับเพิ่มเข้ามารวมถึงเซนเตอร์แบ็กที่เราต้องการอีกด้วยมันทำให้อาจจะต้องใช้งบประมาณที่เยอะจนเกินไปครับเพื่อที่จะรองรับแผนนี้ฮะและปีกขวาที่เรายังขาดอยู่ก็ไม่ได้รับการเติมเต็มสักทีครับเพื่อนๆอย่างต่อมาครับในเรื่องของค่าตัวครับแจ็คกรีลิชเนี่ยถูกตั้งค่าตัวไว้ที่ประมาณ ปดสิบ ล้านปอนด์ครับ ถ้าถามผมนะครับ ส่วนตัวผมมองว่ามันเป็นราคาที่สมเหตุสมผลกับตัวเขาแหละ เพราะเขาคือนักเตะระดับท็อปๆของพรีเมียร์ลีกแล้วก็เป็นนักเตะสัญชาติอังกฤษด้วย แต่นักเตะระดับนี้ราคาขนาดนี้ครับ เอาไปเปรียบเทียบกับความต้องการของยูไนเต็ดแล้ว ผมว่ายูไนเต็ดไม่ได้ต้องการปีกซ้ายหรือมิดฟิลด์ตัวรุกเพิ่มครับเพื่อนๆยูไนเต็ดต้องการปีกขวามากกว่าครับ และแน่นอนครับจาดอนซานโชเองเนี่ยก็ต้องมีเรื่องให้พิสูจน์ตัวเองเหมือนกันครับ เขาอาจจะเล่นดีที่เยอรมันฮะ แต่ถ้าเขากลับมาอังกฤษเนี่ยก็ต้องพิสูจน์ตัวเองอีกครั้งครับ ด้วยค่าตัว เก้าสิบ ล้านปอนด์เนี่ยมันก็เป็นอีกจุดเสี่ยงจุดหนึ่งที่ยูไนเต็ดต้องแบกรับตรงนี้ไปครับ สรุปโดยรวมครับจากความคิดเห็นของผมนะฮะแจ็คกรีลิชเนี่ยเป็นนักเตะที่ดีครับซานโชเองก็เป็นนักเตะที่ดีฮะแต่ที่แมนยูต้องการจริงๆครับคือปีกขวานะฮะซึ่งแน่นอนครับแจ็คกรีลิชเนี่ยเป็นนักเตะสไตล์ที่ยูไนเต็ดเองก็อยากได้ ผมเองก็อยากได้ครับ แต่จะให้ขายมาคัสแรชฟอร์ดหรือให้มาคัสแรชฟอร์ดเป็นสำรองและให้กรีลิชเป็นตัวจริงเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องถูกไหมครับ เพราะการที่จะจ่ายค่าตัวของกรีลิชเกือบเกือบร้อยล้านปอนด์เนี่ยคุณต้องการันตีตำแหน่งตัวจริงให้เขาด้วย ไม่งั้นเขาคงไม่มาหรอกครับ เพราะฉะนั้นครับนี่จึงเป็นเหตุผลที่ยูไนเต็ดเลือกจาดอนซานโชมากกว่าแจ็คกรีลิชครับและขอย้ำไว้ตรงนี้ครับใครที่เป็นแฟนแจ็คกรีลิชฮะผมไม่ได้บอกว่าแจ็คกรีลิชไม่เก่งนะครับผมมองว่าแจ็คกรีลิชเนี่ยมี skill ติดตัวเฉพาะทางที่หาจับตัวยากในนักเตะอังกฤษปัจจุบันด้วยซ้ำและผมเองก็อยากได้มาร่วมทีม แต่แค่เขาอาจจะยังไม่เหมาะกับยูไนเต็ดในช่วงเวลานี้เท่านั้นครับเพื่อนๆ และนี่ก็คือ United Topic ในวันนี้นะครับ เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆ ช่องนี้ด้วยแล้วกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม